สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Reign of Warlords นะครับ วันนี้นะครับ TH-l2eNz นะครับ หรือว่าผมเต่านะครับ จากพันธมิตร Thaiwarlords Sv4 นะครับ ก็ กลับมาทำคลิปแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมรับฟังกันนะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงที่อัปเดตใหม่ไป อัปเดตใหม่ๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ทำหลังจากที่ผมไป live stream สดที่บริษัทของเกมนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะได้อาจจะได้ดูกันผ่านผ่านทางหน้า Facebook นะครับของเกมนะครับ ก็เราก็พูดกันไปหลายเรื่องแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง interface ใหม่ skill ใหม่ ฟังก์ชันใหม่ ตัวละครการ์ดใหม่ๆนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำการอัดคลิปแนะนำเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันระบบฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ก็คือระบบเซตใหม่ พอดีผมจะทำการเซตการ์ดใหม่อยู่หนึ่งใบนะครับ ก็เลยเลยอัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูกันว่ามันจะมีผลยังไงบ้างนะครับ อ่า อันนี้เราตีตีตีเก็บเลเวลกันอยู่นะครับ โอเค การ์ดที่ผมจะทำการเซตใหม่เนี่ยก็คือการ์ดที่มีชื่อว่ากวนอูนะครับของก๊กวุยนะครับ เป็นกวนอูห้าดาวนะครับ ระบบเซตใหม่เนี่ยมันเป็นระบบที่ทำมาเพื่อผู้เล่นใหม่นะครับ หรือผู้เล่นเก่าที่มี ที่ประ ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนขั้นของการ์ดไปแล้วทางทางที่ เราไม่ได้พร้อมที่จะเลื่อนขั้นนะครับ ก็คือเราไม่รู้ไงครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่ละการ์ดแต่ละใบเนี่ยเราไม่รู้ว่าการ์ดบางใบเนี่ยต้องใช้ไปทำ skill หรือว่าการ์ดบางใบเนี่ยต้องใช้เก็บไว้เพื่อการปลดล็อก skill ที่สามหรือว่าหรือว่าการ์ดบางใบเนี่ยก็เอาไปเลื่อนขั้นได้เลยแบบนี้นะครับ อย่างกวนอูวุยเนี่ยผมยังไม่ได้ทำ skill ที่มีชื่อว่ารบรวดรบรวดเร็วนะครับ ก็คือทำให้ศัตรูสองเป้าหมายฝั่งศัตรูนะครับสองเป้าหมายทำให้โดน skill แรงขึ้นกับโจมตีแรงขึ้นนะครับ ที่เลเวลสิบนี่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็อยู่ที่กลยุทธ์ของคนใช้ด้วยนะครับ ผมก็เลยจะทำการเซตใหม่กวนอูนะครับ เพื่อเอาการ์ดกวนอูหนึ่งดาวเนี่ยอ่าการ์ดการ์ดนี้ให้มันเหลือเป็นไม่มีดาวนะครับ แล้วก็เอาการ์ดกวนอูซ้ำที่ผมเลื่อนขั้นไปเนี่ยมาทำการเรียน skill นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอธิบายเรื่องเกี่ยวกับเซตใหม่ก่อนนะครับ การเซตใหม่เนี่ยก็คือ เราสามารถใช้การ์ดสี่ดาวหรือห้าดาวก็ได้นะครับ มาทำการเซตใหม่นะครับ พอเราเซตใหม่ปุ๊บเนี่ยการ์ดที่เลื่อนขั้นไปแล้วก็คือดาวตรงนี้ครับที่เราเลื่อนขั้นไปแล้วเนี่ยจะได้กลับคืนมานะครับ แต่ว่าเลเวลการ์ดหลักเนี่ยก็จะเท่าเดิมนะครับ อย่างเลเวลห้าสิบก็จะเลเวลห้าสิบเท่าเดิม การ์ดที่ได้กลับคืนมาหนึ่งใบที่เป็นหนึ่งดาวแดงเนี่ยก็จะอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill ที่เราใส่ไปนะครับ สองช่องนี้ก็จะถูกถอดออกอัตโนมัติ และคืนค่าแต้ม skill กลับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ช่องปลุกตื่นที่สามเนี่ยจะถูกปิดไปนะครับ และจะได้การ์ดที่มีชื่อว่า พลอารักขานะครับที่เป็นห้าดาว กลับคืนมาสองใบนะครับ ไม่ใช่การ์ดที่เราเคยเอาไปปลดกวนอูตัวเนี้ยตัวสองใบแรกนะครับ ผมก็จะไม่ได้ว่าผมเอาการ์ดไหนไปปลดเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันนะ อ่า แล้วก็พอเรากดเซตใหม่ปุ๊บเนี่ยการ์ดใบนี้ก็จะถูกถอดออกมาจากกองพลนะครับ ก็จะโดนดึงออกมาแบบนี้ครับ ก็จะได้ทรัพยากรทรัพยากรกลับคืนมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้มันคืน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อีกอันนึงรู้สึกจะเป็น เดี๋ยวนะผมอ่านก่อน อ่า แล้วพอเราทำการรีเซ็ตการ์ดใหม่แล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะมี delay สิบ วันนะครับ เพื่อจะทำการเซตการ์ดใหม่ใบอื่นๆได้อีกหนึ่งครั้ง ก็คือใช้หนึ่งครั้ง delay สิบ วัน แล้วก็สามารถรอใช้ต่อได้นะครับ โอเค ถ้าเราตรงนี้เป็นการ์ดสี่ดาวนะครับ มันก็จะคืนเป็นพลอารักขาสี่ดาวกลับมา เวลาเราเปิดรูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดูทีมแป๊บหนึ่ง โอเค เอากลับ โอ้ อันนี้ตีชนะเลย โอเค พอดีเก็บเลเวลอยู่นะครับ อ่ะ เรามาลุยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับการเซตการ์ดใหม่ ปึ๊บ อ่า แล้วกดเซตใหม่ แล้วใส่คำว่า yes ครับ yes แล้วกดตกลง ปึ๊บ เซตใหม่แม่ทัพสำเร็จนะ เรียบร้อยแล้ว เห็นปะ อ๋อ จะเป็น skill ที่สามนะครับ ที่ถอดออกมาเป็น ที่ถอดออกมา skill เดียวนะครับ ส่วน skill ที่สองยัง ยังคงอยู่นะครับ โอเค เห็นไหมมันจะลบปลุกตื่นไปเลยนะครับ แล้วก็ต้องจัดแต้มใหม่ด้วยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการ reset ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องจัดแต้มใหม่ด้วย เห็นไหมก็จะได้การ์ดกวนอูเลเวลหนึ่งกลับมานะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันได้การ์ดอะไรเพิ่มกลับมา จึ๊บ เมื่อกี้ผมไม่มีการ์ดพลนี่ครับ ได้การ์ดพลอารักขากลับมาสองใบนะครับ เป็นทับม้าด้วย <laughs> นี่ครับ อ่า โอเค สวยงาม เราก็ไปทำการปลดกวนอูเหมือนเดิมก่อนนะครับ จึ๊บ แล้วก็ต้องกดตรงนี้ออกด้วย แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมครับ อ่า ปลดล็อกกวนอู ฟึ้ม โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว กด status ไปนะครับ ที่โจมตี ห้าสิบ หน่วย โอเค แล้วก็ใส่ skill ศึกต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ ศึกต่อเนื่อง โอเค แล้วก็รัวไป ไม่น่าจะพอนะครับ เพราะว่าผมไม่มีแต้ม skill เลย พอดีผมเพิ่งโมกองทัพใหม่นะครับ น่าจะได้ที่เลเวลแปด เลเวลเก้า โอเค เรียบร้อย อ่าโอเค ตังก็หมดนะครับ เพราะวันนี้เพิ่งทำโมทับใหม่ไปยาวๆนะครับ แล้วก็คราวนี้เราจะมาทำ skill ของกวนอูกัน รบรวดเร็วนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือกวนอูเนี่ยจะเหลือไม่ได้ไม่ได้ปลดจากกองพลนะครับ แต่ว่าทหารจะหายไปหมดนะครับ คือต้องมานั่งทำใหม่ ต้องมานั่งเกณฑ์ใหม่นั่นเอง โอ้โห ยาวๆครับ หกชั่วโมงสามสิบหกนาทีนะครับ ก็คงไม่ได้เวลสักพัก เดี๋ยวสักขออนุญาตปิดเสียงไลน์แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีเปิดไลน์ไว้นะฮะ มีอ่าเพื่อนๆหลายคนทักมาให้ช่วยจัดทัพนะครับ โอเค ขออนุญาตเกณฑ์อาหารแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบฟังก์ชันใหม่นะครับ เซตใหม่นะครับ เพราะว่าอ่าบางหลายคนเนี่ยอาจจะได้อ่าพวกการ์ดฟรีมาเช่นลูจื้ออ่าอ้วนเซี่ยวเลนเต้อะไรเงี้ยครับ พวกนี้จะได้มาซ้ำๆนะครับ อาจจะซ้ำนะครับ แล้วก็เอาไปเลื่อนขั้นโดยไม่ได้คิดว่า เอ้ย เราลืมเอาไปเปิดสล็อตที่สามอะอะไรเงี้ย คือมันต้องใช้ในการเปิดสล็อตที่สามด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำ เอ้ย แล้วจะมีแต้ม skill พอไหมเนี่ย ใช้สองร้อยไหม อ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดผิดตัว ต้องกดตัวนี้สิ นี่ โอเค ต้องกดผูกมัดออกก่อนนะครับ อืม ใช้สองร้อย ขออนุญาตสุ่ม เพราะเดี๋ยวต้องทำ skill โอ้ เงินหมดพอดีเลย ปึ๊บ โอเค skill รบรวดเร็วเนี่ยผมจะเอาไปใส่ทีมของลิโป้นะครับ จะได้ สามรอบแรกเนี่ยจะได้ทำ damage ได้สูงๆนะครับ เพราะว่าทีมนี้ไม่มี skill ที่เป็นประเภทรอบเตรียมเลยนะครับ โอเค ไป อึช มาแล้วใช้เป็นการ์ดกลุ่ม สิบแปด ใบนะครับ ยัดไปรัวๆ พอหรือเปล่า <laughs> ไม่มั่นใจเลย ฮะ หมดแล้วเหรอ เดี๋ยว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  ทำไมหมดเร็วจังเลยอ่ะ ไม่พอเหรอเนี่ย โอ้ my god มีแค่นี้เองเหรอ หรือว่าเราเอาการ์ดกลุ่มไปทำอะไรหมด อืม ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับ เป็นแท้ง แต่ status ก็ไม่ได้สูงมาก เอาวิจัยไปก่อน ก็มีเจียวหยิม อ๋อ เราเอาไปลงหมดแล้วเนาะ ขาดกี่ใบเนี่ย โอเค ไม่พอ เพราะว่าเพิ่งไปทำทับใหม่มา สงสัยต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ พอดีผมไปทำทับทุบเพิ่ม แล้วใช้เป็นการ์ดกลุ่มสองใบนะครับ อืม ใช่ ขาดสองใบ โอเค คงต้องรออีกสักพัก เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เติมไม่ได้อะไรแล้วแหละ ปล่อยเล่นไปเรื่อยๆตามเกมแล้ว เสียดายทำมาใส่ไม่ได้ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงระบบฟังก์ชันเซตใหม่ทีหนึ่งนะครับ คราวนี้มันก็จะขึ้นว่านี่ เก้า วันแล้วถึงจะใช้ได้ ก็ดีเลยประมาณ เก้า วัน สิบ วันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ระบบเซตใหม่เนี่ย เป็นระบบที่ทำมาเพื่อผู้เล่นโดยเฉพาะ ถือว่าดีมากๆนะครับ ดีมากๆสำหรับผู้เล่นที่เลื่อนขั้นไปแล้ว แล้วจำเป็นต้องใช้ตัวนั้นๆนะครับ อ่า ตรงนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันเนาะ โอเค งั้นวันนี้ผมปิดคลิปแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ จะได้ไปทำคลิปอื่นต่อนะครับ ช่วงนี้อาจจะห่างหายไปหน่อยนะครับ พอดีมีปัญหาชีวิตมรสุมนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคครับ งั้นวันนี้ผม TH-l2eNz ครับ หรือว่าเต่านะครับ จากพันธมิตร Thaiwarlords Sv.4 นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวทิ้งท้ายให้ดูอันหนึ่งนะ อันไหนดี อันไหนดี อันนี้ไหม